การที่เราจะออกมาตามล่าปลาในธรรมชาติเนี่ยมีหลายวิธีแล้วแต่เราจะชอบเลยนะครับ อาจจะใช้เบ็ดใช้เหยื่อสดเหยื่อรำ fly fishing บางคนใช้ผาหรือว่าหน้าไม้ยิง อันนี้ลองมาธนูยิงปลากันบ้างครับ ธนูยิงปลาที่อยู่ในมือผมเนี่ยเป็นธนูที่น่าสนใจมาก ชื่อว่า Cajun Bowfishing นะครับเป็นยี่ห้อเขา รุ่นนี้ชื่อว่า Shore Runner เป็นอุปกรณ์ธนูที่ ออกแบบมาดีมาก เป็นคันโลหะ มีรอกทดกำลัง แต่เป็นทดกำลังแบบง่ายๆนะครับทำให้เราดึง น้ำหนักเนี่ยเสมอกันตลอด ไม่เหมือนคัน recurve อะไร recurve เนี่ย มันจะเริ่มเบาแล้วก็หนักขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับส่วนนี้ดึงตลอดระยะดึงมันจะน้ำหนักเพิ่มนิดเดียว แต่ว่าให้พลังงานที่ค่อนข้างสูง คันนี้เป็นคันขนาด 50 ปอนด์ซึ่งสามารถจะปรับลดลงเหลือ 30 ปอนด์ได้ ตอนนี้ผมปรับไปประมาณ 40 ปอนด์ ระยะ draw length เนี่ยสามารถจะดึงได้เยอะมากนะครับ แล้วแต่คนตัวเล็กตัวใหญ่ใช้คันเดียวกันได้หมด อุปกรณ์ที่น่าสนใจก็คือรอกแล้วก็ลูกธนูที่เขาให้มาในคัน นะครับ รอกเนี่ยเป็นรอกที่เราสามารถจะเปิด หน้ารอกได้เหมือนตอนตกปลานะครับ กดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะปล่อยสาย free spool ออกไป ก็ต้องอย่าลืมกดก่อนจะยิงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวสายขาด กดเปิด free spool ปั๊บยิงโป้งออกไป นะครับ พอได้ปลาหรือไม่ได้ปลาก็แล้วแต่เราก็กรอสายกลับเข้ามา มีรอกที่กรอสายนะครับ ถ้าเจอปลาใหญ่เข้าไป มีก้านตรงนี้ นะครับ ก้านตรงนี้ก็เป็นเบรก นะครับ มีก้าน ถ้าเจอปลาใหญ่ มีก้านตรงนี้ครับ มีเบรก ลูกธนูเนี่ยเป็นลูกธนูไฟเบอร์กลาสนะครับ ที่มีตัวคล้องสายไว้ ปลายเป็นปลายเหล็กแหลม มีตะขอนะครับ คือถ้าทะลุตัวปลาไปแล้วมันก็จะ ไม่หลุดง่ายๆนะครับทำให้ เรายึดปลาไว้ได้ดีนะครับ rest สำหรับวางลูกธนูเนี่ยเป็น rest ที่ทำมาดีมากนะ เป็น rest โลหะ แล้วก็มีขนแปรงอย่างเงี้ยเราเรียกว่า whisker คล้ายๆ whisker biscuit ที่เรายิงธนูล่าสัตว์ ใช้งานง่ายๆครับ วางลูกธนูลงไป เอา nock ใส่กับสายธนูตรงนี้นะครับ ให้แน่ใจว่าตัวหยุดสายตรงนี้นะครับ อยู่ข้างบนชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ ตัวคล้องสายเนี่ยอยู่ด้านหน้า rest ไม่ได้อยู่ข้างหลังนะครับ ถ้าอยู่ข้างหลังมันก็ยิงไม่ออกเรื่องธรรมดานะครับ ที่สำคัญอีกอย่างก็คืออย่าให้สายมาพันกับมือนะครับ สายเนี่ยอย่าให้มันพันกับมือเดี๋ยวนิ้วขาดนะครับ ตรงนี้ พอพร้อมจะยิงก็ ปลด free spool เปิดตรงนี้ เราก็ยิงได้ละ คราวนี้ ก็ต้องมาซุ่มดูปลากันนิดหนึ่งเดี๋ยวลองยิงให้ดูครับ จะมีปลาไม่มีปลา ในบ่อนี้มีปลานะ แต่ว่า ถ้าเราใจเย็นๆเราก็อาจจะได้เห็น ได้ลองยิงปลากันดู เดี๋ยวทดลองครับ หาแม่ก่อไฟเลย เดี๋ยวย่างปลา <laughs> รอย่างปลาได้เลยครับ ระหว่างนี้เราก็ รอดูปลาขึ้นนะครับ จังหวะขึ้น นี่ก็ปลาขึ้นอยู่เป็นประจำแต่พอเราถือธนูมานี่มัน ขลังมากเลย ไม่ขึ้นเลย <laughs> เดี๋ยวลองยิงให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันทำงานยังไง อย่าลืมกด free spool นะครับ แล้วก็ ระยะดึงเนี่ยมันดึงได้ถึง 29 นิ้วคนตัวใหญ่กว่าผมสูงสัก 180 ก็ยังยิงได้ ก็ตามธรรมชาติแล้วกันนะครับ ลองดู ครับมันก็จะ free spool ไป พอเรายิงไปแล้วนะครับ เราหมุนรอก มันก็จะล็อก รอกแล้วก็ดึงลูกธนูเข้ามา ถ้ามีปลาก็ต้องสู้ปลากันนิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้เราแค่สาธิตกันก่อน ครับ ก็ อย่างน้อยก็ไม่ต้องดำน้ำไม่ต้องลงน้ำไปงมปลานะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองกันรอดูปลาเรื่อยๆนะครับ อาจจะเข้ามาหว่านอะไรก็แล้วแต่ แต่ขั้นแรกเพื่อการทดลองว่าผมยิงโดนจริงๆนะครับ นี่ครับผมเอาปลาจำลองมาก่อน ปลากระดาษเนี่ย เดี๋ยวไปโยนไว้ในน้ำก่อนครับ ปลากระดาษครับขึ้นมาผิวน้ำอีกแล้ว ลองดู อย่าลืมนะครับ free spool ก่อนกด free spool เสร็จ ยิง เรียบร้อย นี่ครับธนูยิงปลาจาก Cajun Bowfishing ทำมาดีเลยนะ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นธนู compound ขนาดกระทัดรัดที่ยิงดี แข็งแรงมาก riser เป็นโลหะ ริมแข็งแรง แล้วก็มีการทดกำลังนิดนึงให้มันหนักเสมอกันนะครับ ยิงแรงดี อุปกรณ์ต่างๆที่ให้มา rest รอกที่ กรอปลาทุกอย่างให้มาของดีมาก ถ้าใครมีธนู compound อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถจะซื้อชุดที่มีรอก rest แล้วก็ลูกธนูมาให้เขาเรียกว่า Winch Pro นะครับ Winch Pro เอาไปใส่กับธนูที่เรามีอยู่แล้วได้ ก็ออกไปยิงปลากันให้สนุกนะครับ เดี๋ยวลองดูผมก็จะลอง ด้อมๆมองๆอยู่แถวนี้อาจจะได้เห็นภาพปลากันก็ได้ครับ ไม่แน่